10 ล้อเป็นแถวเลย เดี๋ยวเราจะไปซานดิเอโกไป Los angeles นะครับ ก็ ไปเส้นไหนเนาะหลงทางแล้วเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ไม่มีไฟแดงตอนนี้เราอยู่ซานดิเอโก เราอยู่ที่ซานดิเอโกนะครับตอนนี้ โอ้ขับยากนะครับขับรถจากซานดิเอโกไป Los angeles นี่เราน่าจะเลี้ยวซ้ายมือนะ เลี้ยวซ้ายนะครับ โอ้รถมันใหญ่รถเราใหญ่ รถเราใหญ่ครับ ไอ้หนุ่ม10 ล้อ โอ้ยเส้นทางก็เส้นเล็กๆเองนะครับ รถไปไม่ได้แล้ว เราต้องชะลอยนะครับมีรถมาหรือเปล่ารถเลนซ้ายมาหรือเปล่านะ เข้าเลนเข้าได้หรือเปล่าครับไม่ได้ดูเลยไปเลยครับ ยาวเลยทีนี้ยิงยาวครับลูกพี่ไปเลย ครับ10 ล้อครับ อันนี้ตกงานครับต้องมาขับ10 ล้อครับ ไม่ไหวครับอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้แล้ว ตรงไปนะครับเราตรงไป อันนี้ก็จะเป็นทางออกนอกเมืองนะครับ โอ้หัดขับครั้งแรกนะครับเนี่ย ครับหัดขับ10 ล้ออยู่ที่ จะไป Los angeles นะครับงานนี้ ตรงไป 2,000 ไมล์ครับ 2,000 ไมล์ก็ตอนนี้ก็ ช้ามากเลย48 49 ไมล์ต่อชั่วโมงเองนะครับ ก็ประมาณสักถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็ประมาณสัก80นะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง90 กิโลเมตรนะครับมันรถบรรทุกหนักแล้วมัน ไวไม่ได้นะครับรถบรรทุกพวกนี้โอ้ยเผลอไม่ได้นะครับเผลอไม่ได้จะลงข้างทางเลยกูงานนี้ วิวก็สวยนะซานดิเอโกนะครับไป Los angeles นะครับ ใครบีบแตรเมื่อกี้ใครจะแซงหรือเปล่าดูรถหลังไม่มีนะ รถหลังไม่มีนะครับดูรถข้างก็ไม่มี56 ไมล์นะครับ56 ไมล์ ไปชิวๆสบายๆนะครับไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง
เสียงบีบแตรมันเสียงบีบแตรมันเป็นโทรศัพท์ตัวเอง
อะไรแองเจลิสแล้วนะครับตอนนี้เข้า Los angeles แล้ว โอ้ด้านบนมีเครื่องบินด้วยนะ ด้านบนมีเครื่องบินอยู่ด้วย อันนี้เข้า Los angeles แล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ลงข้างทางไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูถนนเมื่อกี้นะครับเพลินไปนิดหนึ่ง เราก็จะ เลี้ยวซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายมือนะเลี้ยวซ้ายมือ เพื่อจะไปส่งสินค้าของเรานี่ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปตามเลนก่อนนะครับเขาบอกให้เราไปเลนนี้ก็ไปตามเลนนี้ก่อน โอ้เครื่องยนต์มีปัญหาครับ เครื่องยนต์เรามีปัญหานิดหน่อยนะ ปัญหาตลอดทางเลยงานนี้ ตอนนี้จะเริ่มขับยากเพราะว่าเราจะเข้าไปในเมือง Los angeles แล้วครับผม ปรับเกียร์ก่อนมันเป็นเกียร์ออโต้นะของผมนะครับ ขึ้นทางด่วนแล้วมั้งเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นทางด่วนนะครับเข้า Los angeles แล้วครับ โอ้มันเกียร์แบบว่าถ้าเราเร่งมันก็ไปเลยนะพวกนี้มันไม่ได้ไปซีเรียสกับไอ้สับเกียร์อะไรให้มากมายเท่าไหร่นะครับ มันเป็นรถหนักแล้วมันเดี๋ยวเราจะต้องไฟเขียวแล้วเขียวแล้ว เขียวแล้วไปเลยครับเลี้ยวขวาของเราจะเข้าขวานะ เข้าขวานะครับ โอ้ยไฟแดงเดี๋ยว ไฟแดงพอดีพอดีเลย ยุ่งในงานนี้ รถหลังไม่มีโอ้ยเครื่องบินครับกำลังไป อันนี้ก็รถก็กำลังตามมาไฟเหลืองแล้วไฟแดงโอ้ยยังนะครับยังนะครับเขียวแล้วไป ไปเลย เขียวแล้วครับเลี้ยว ขวามือ เข้าในเมืองนะครับ Los angeles แล้วก็เข้าซ้ายนะครับของเราจะเข้าซ้าย เข้าซ้ายนะน่าจะเข้าซ้ายตาม เดี๋ยวดู GPS กันครับว่ามันใช่ไหมโอเค ไฟเหลืองแล้วครับไฟแดงแล้วครับหยุดละไฟแดงแล้วก็คงไปไม่ได้แล้วครับ ชิดกันชิดกัน เขียวแล้วไป อย่าบอกนะว่า โอ้โหจริงๆด้วยมันมาตรงด้วย งานนี้มาตรงด้วยนะครับแดงอีกแล้วโอ้ไปยากนะครับ ขับรถในเมืองนี่ทำยังไงวะ ไฟแดงนะครับงานนี้ไปไม่ได้เลยทำยังไง Los angeles เลยกูงานนี้ไปเลย เดี๋ยวตำรวจไล่เอง โอ้เข้า Los angeles นะครับสังเกตที่ GPS ของเราอยู่ด้านนี้ ครับจะถึงโกดังกันแล้วโกดังสินค้าแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงโกดังนะครับ โกดังสินค้าของเรา เขียวพอดีครับโชคดีเขียวพอดี ถึงบริษัทแล้ว บริษัทชาร์จครับ โอ้ขับมาถึงอย่างสวยงามปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวลงของกันของเรา เดี๋ยวทำการลงสินค้าก่อนนะครับ โอ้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 